นี่นะครับผม สภาพที่เขาให้ ผมปีนขึ้นมา ลงได้ไหมอ่ะ ลง ผมก็ไม่ได้ปีนครับผม ลูกนี้ให้น้องเขาปีนแล้วกันครับนี่ ให้คนมีประสบการณ์เขาปีนไป เพราะอย่างที่บอกผมเลือกเขา ตามขนาดหำครับผม โอ้ shit เช้าวันนี้เราอยู่กันที่กระบี่นะครับ วันนี้เรามี plan ที่จะไปปีนเขากัน ก็ร้านที่เรา booking มาก็เป็น
ฮัลโหลจาน
Real Rock แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องลงเรือ แล้วก็ไปปีนที่ไร่เล ก็นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่จะได้ปีนเขา โอเค เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆเราครับว่ามีใครกี่คน เพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราไปตั้งแคมป์กัน แล้วก็เจอกันคุยกัน ดื่มกันนิดหน่อย แล้วก็ครั้งนี้เราก็เลยนัดมาปีนเขาด้วยกันทำไมลองใช้รองเท้านี้ครับ
เพราะว่ามันเป็นยางเฉพาะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดรองเท้าธรรมดามันจะไม่สามารถเกาะกับหน้าผาได้
อ่า อ่า โอเค
อันนี้เป็นมันดีไซน์มา
เพื่อ
เพื่อปีนโดยเฉพาะครับ
อืม เราเป็นทริปแรกสำหรับครึ่งปีนี้ ใช่ เขาเพิ่งบอกว่านี่คือทริปแรก ใช่ทริปแรกครับผม เมื่อกี้ถามเขาแล้ว นี่นะครับ เราก็มาเจอกันวันนี้หมดเลยนี่พี่โก้นะครับผม อันนี้พี่โบนะครับผม จากแอร์เอเชีย เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนเป็นการบินไทยแล้วครับ
โดนอะไรครับโดนอะไรออก
โดนไล่ออกครับผม
การบินไทยเขาก็ปิดแล้ว
นี่อันนี้น้องสายฟ้าครับผม สุดหล่อของเรา
วันนี้เราจะได้ภาพสวยๆกันแน่ครับ
ครับผม ถ้าไม่มือสั่น
จากพี่โน้ตครับ
เดี๋ยวเรามาลองแถวนี้ก่อน โอเคไหมครับ ง่ายๆ ตรงนี้
อันนี้นี่คือปีนเหรอครับ
ครับผม
ให้ลองก่อน
ปีนเนี่ยครับแถวๆนี้ขาวๆเห็นไหมเห็นช็อกขาวๆไหม
นี่ครับผมเราจะมาปีนกันตรงนี้นะครับ
มีทั้งทางยากทางง่าย
ว้าว นี่นะครับ แล้วอันนี้พี่เพิ่งเอามาติดเหรอ
นานแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราเช็คตลอด
มีสูงกว่านี้ไหมครับ
มีครับ อันนี้คือแบบ beginner อะไร
อ๋อ นี่ beginner ครับผม
ครับผม
อันนี้ผมคงไม่ได้ปีนนะครับผม เพราะว่าผมเลือกเขาที่ผมจะปีนตามขนาดหำ เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้ปีนครับผม ลูกนี้ให้น้องเขาปีนแล้วกันครับนี่ ให้คนมีประสบการณ์เขาปีนไป เพราะอย่างที่บอกผมเลือกเขาตามขนาดหำครับผม แต่ผมยังไม่ได้ปีนครับ เพราะว่าผมปล่อยให้เด็กๆเข้าไปก่อนนะครับผม <laughs> แต่จริงแล้วเอาจริงๆก็เสียวนั่นแหละครับผม มันมี ยี่สิบห้า เมตรกับทางยาว ตรงนู้นฝั่งนู้นเห็นไหม พี่เสื้อสีน้ำเงินน่ะปีนอยู่นะ ตรงนู้นสูงมาก คือผมคงไม่ไปทางยาวก่อนครับ ผมลองทางสั้นก่อนแล้วกันครับ
เพราะว่าผมเลือกเขา ที่ผมจะปีนตามขนาดหำ
เพราะฉะนั้น ผมลองทางสั้นก่อนแล้วกันครับ โอเค นี่ครับ ก็จะมีพี่สตาฟเขาอยู่ข้างนอกคอย save เราอยู่
เอาเท้าเท้าฉีก
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศการปีนของผมมันจะเป็นยังไง
ตรงขึ้นไปเลย
เนี่ยครับ ด้านขวา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอ โอ้ย อ่า อ่า เออ ก็เป็นทริปสั้นๆสำหรับวันหนึ่งนะครับเออครึ่งวัน หนึ่งพัน บาทนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะปีนเต็มวันก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถที่จะไต่ถ้ำได้นี่ดูข้างล่างครับผม
ขาตรงๆครับพี่งอเข่า อีกตัวมาจากหน้าผาครับขายังงอครับพี่สวยครับไม่หล่อเลยเอออย่างนี้หล่อกว่า
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ช
มันิ
วๆมากเลยครับ
อ๋อก็
ต้องมาลองครับ บอกไว้เลยว่าแบบ
อ๋อ
สนุกมากครับ
อ๋อก็ขึ้นไปนิดเดียวนี่ครับ
ขึ้นนะครับ แล้วก็หลอกพี่สามคนขึ้นไปที่เชือกที่แบบสูงที่สุด
เออ
เขาเรียกว่าระดับหก
อ๋อ
หก เอ นะครับ
อันนี้อันนี้คือเราทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งวันนะครับ เพราะว่าเราติดใจเราจะไม่ไปไหนละ
เขา โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันครับ ล้างมาก ไม่ค่อยมีคน ตามร้านอาหาร แต่ว่าคนมาปีนเขากันก็ มากกว่าคนมาพักนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงนี้ก็คือไร่เลแหละ ใช่ปะ อ่าวไร่เลเหรอ นี่คือสภาพไร่เลนะ คือช่วงนี้นี่คือแบบไม่มีคนเลยอะ ดูดิ ค่อนข้างที่จะล้าง เดี๋ยวพาไปเดินทางนี้แล้วกัน นี่ไร่เลนะครับ ล้างหมดเลย
จำได้ว่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ผมเคยเดินทางมาที่นี่ ตอนนั้นยังเด็กมาก เรื่องราคาของกินและที่พัก ที่เราค่อนข้างไม่ค่อยมีตัวเลือกสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่จำฝังใจมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินทางมาไร่เล แต่ในตอนนั้น บาร์และคาเฟ่ ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยม ทุกคนที่มาที่นี่ ถ้าไม่ใช่ตั้งใจมาพักผ่อน ก็ต้องมาปีนเขา เพราะไร่เลถือเป็นจุดปีนเขาระดับโลกที่นักท่องเที่ยวแห่กันมาจากหลากหลายพื้นที่ ด้วยวิวที่สวย ปีนง่ายสำหรับมือใหม่ ทำให้หลายคนเลือกที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น ผมกับเพื่อนๆที่เพิ่งรู้จักกัน แพลนกันเอาไว้ว่าเราจะปีนเขาแค่ครึ่งวัน และเดินทางไปยังจังหวัดต่อไปเพื่อตั้งแคมป์ แต่ก็ต้องยอมใจในบริการของพี่ยอดและพี่รุธจาก Real Rock Adventure ที่ทำให้เราอยากเที่ยวต่อแบบเต็มวัน โดยโปรแกรมหลักๆอยู่ที่ปีนเขาในช่วงเช้า สายฟ้าหนึ่งในสมาชิกก็เสนอว่าเราลองอยู่เต็มวันไหม จะได้เห็นไร่เลมากขึ้น ทะเล ถ้ำ หน้าผา หาดทราย และการโรยตัวลงหน้าผาที่มีวิวไร่เลตะวันออกเป็น background อยู่ด้านหลัง เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับ one day trip ที่ผมไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากกินข้าวและพักให้อาหารย่อยจากร้านทิวเล ที่หลายคนนั่งเรือมาจากอ่าวนางเพื่อมาถ่ายรูปกับกิ่งไม้ที่ยื่นออกไปยังทะเล เดินมาได้สักพัก เราก็ลืมไปว่ายังไม่ได้เก็บภาพ signature ของที่นี่ ที่ถ้าไม่ได้รูปก็เหมือนเรามาไม่ถึงไร่เล โปรแกรมต่อจากการปีนเขา เป็นการเดินไปดูชายหาดอีกฝั่ง ที่ไม่ใช่ไร่เลตะวันตกและไร่เลตะวันออก เป็นเขาทะลุ คล้ายๆจุดหนึ่งที่มีคนชอบไปถ่ายรูปกันในเกาะเปอร์นิดาประเทศอินโดนีเซีย
โอ้ shit
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันยาวกว่านี้ ใช่ชนชนกันเหลือแค่นั้นแหละครับ โอ้อันนี้จะชันนิดหนึ่ง
โอ้
ครับน้ำไม่ไหวบอกนะครับ
บอกใครอะพี่
บอกบอกพวกเราเลยครับ เดี๋ยวเราจะรีบลงมาช่วยเลย
บอกตัวเอง โอเคเดี๋ยวผมขึ้นก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมขึ้นไปดัก
เมื่อเดินผ่านหาดทรายไปได้ไม่นาน ก็เริ่มเดินเข้าป่าและขึ้นเขา สิ่งที่เราลืมตระหนักกันคือในถ้ำมันมืด และทุกคนไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรติดตัวมา แม้แต่พี่มิมี่ ผู้หญิงเสื้อสีส้ม ที่เปิดร้านขายอุปกรณ์เดินป่า ก็ยังไม่พกไฟฉายติดตัวมา เพราะเราโนแผนกันจริงๆในถ้ำที่มืดสนิท มีเพียงไฟฉายจากพี่โบกี้และพี่รุธ นอกจากนั้น สิ่งที่เราทำได้คือการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อส่องหาแสงสว่างในจุดมุ่งหมายที่อยู่ด้านหน้าของเรา ความชันของภูเขาทำให้การเดินทางไปข้างหน้ามันยากลำบากมากยิ่งขึ้น เหมือนชีวิตของคนที่กำลังเผชิญความทุกข์อยู่ในช่วงนี้ ที่บางคนก็พยายามถีบตัวเองเพื่อไปข้างหน้า เพราะหวังจะเจอแสงสว่างที่ทำให้เราหลุดพ้นกับความทุกข์ที่กัดกินเราอยู่ในช่วงปีนี้แต่บางคนก็ถอยหนีและยอมแพ้กับมัน นั่นอาจไม่ใช่ทางที่เขาอยากจะเลือกเดิน เพราะสำหรับบางคนมันก็อาจจะเป็นทางตัน ทั้งที่เรายังเดินไปข้างหน้าได้ แสงไฟฉายจากพี่โบกี้ทำให้ผมแหงนมองขึ้นไปบนเพดานถ้ำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเหล่าค้างคาวที่กำลังนอนห้อยหัวหลับอยู่ โดยไม่สนใจว่าเราจะทำอะไรและเสียงดังแค่ไหน พ้นจากจุดนี้ไปได้ เราก็จะเจอกับวิวที่นักปีนเขามักจะมาถ่ายรูปกัน เราใช้เวลาไปกับการถ่ายรูป โดยทุกคนได้รูปไปจากผมอย่างน้อยคนละห้าสิบรูปเป็นอย่างต่ำ
อ่าฮะ โอเค อ่า นี่มาทางนี้เลยครับ
ไปทางนี้เหรอ
โอเค นิ่งลงไปเลย
นิ่งๆเลยเหรอ
อ่านั่งเลยครับ เอาขาลงมาหน่อยครับโอเค โอเคครับ ตรงนั้นมันจะเป็นเข้าเหมือนกันเดี๋ยวพี่นั่งบนฮาร์เนสเลยครับนั่งได้
อีกไกลไหมอ่ะ ปีนเขาเดินป่า โรยตัว ปีนผา ได้ครบ เข้าถ้ำ อืม วันเดียว ว่าอย่างที่พี่เขาบอกว่า ขากลับเอาไว้คาน ตอนแรกก็ไม่คานหรอก พอเจอฝนปุ๊บคานเลย
พี่รุธบอกกับผมว่าเขาไม่ได้เห็นภาพนี้มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี เพราะตลอดเวลาที่ทำงานปีนเขาอยู่ที่นี่ การพัฒนาของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็ได้ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่นี่อยู่ตลอดเวลา ในทะเลที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า ก็จะเต็มไปด้วยเรือหางยาวที่รับส่งนักท่องเที่ยวกันตลอดทุกชั่วโมง ไม่มีใครคาดคิดว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพเหล่านี้ เพราะในสิ่งที่สวยงามที่อยู่ด้านหน้าเรานั้น มันคือความทุกข์ที่หลายคนกำลังต้องเผชิญกันอยู่ในช่วงปีนี้